สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวนะครับเพราะวันนี้นะครับเรามีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์นะครับให้แฟนๆได้รับทราบนะครับก็คือ Zeekr ในวันนี้เรามีข่าวคราวความคืบหน้าของแบรนด์ Zeekr รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะครับมาเล่าสู่แฟนๆให้ได้รับทราบนะครับว่าตอนนี้ Zeekr กำลังจะขยับตัวทำอย่างไรทำอะไรกับบ้านเราบ้างเพราะในช่วงที่ผ่านมานะครับ autolifethailand.tv ก็รายงานความคืบหน้านะครับเราก็รายละเอียดต่างๆของ Zeekr รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยให้แฟนได้รับทราบนะครับพาท่านผู้ชมนะครับไปลองขับกันที่สปป.ลาวนะครับทั้งในรุ่นของ ZeekrX Zeekr 009 รวมถึงเจ้า Zeekr 007 นะครับว่าเขามีดีอย่างไรนะครับรวมถึงไปกันถึงที่ประเทศจีนไปดูการเปิดตัวของ Zeekr 009 ในรุ่น 4 ที่นั่งนะครับทำให้ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวทำให้ได้รู้จักกับแบรนด์ Zeekr มากขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับในประเทศไทยเองหลังจากที่ Zeekr ได้เข้ามาตั้ง Zeekr Thailand นะครับไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ในช่วงมอเตอร์โชว์นะตั้งแต่เดือนมีนาเมษานะครับเพื่อรับผิดชอบการทำตลาดในบ้านเรานะครับในวันนี้เรามีความคืบหน้าแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรในงานบางกอก International Motor Show นะ Zeekr เนี่ยได้เปิดจองนะครับ Zeekr X แล้วก็ Zeekr 009 Zeekr X ก็คือเจ้า SUV นะครับตัวเล็กของ Zeekr เป็นรุ่นน้องนะครับของ Volvo EX30 ส่วน Zeekr 009 ก็เป็นรถ MPV ไฟฟ้า 7 ที่นั่งนะก็สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดอย่างมากนะครับแต่เป็นการเปิดรับจองในหน้าตาที่เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับในราคาคาดการณ์กันอยู่ว่าราคา1.4 ล้าน 1.5 ล้านประมาณนั้นนะครับแต่วันนี้ครับมีข่าวคราวการเปิดตัว ZeekrX อย่างเป็นทางการนะครับว่า ZeekrX นะครับจะเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับที่ M-Sphere ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับของวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นี่ก็เป็นข่าวคราวล่าสุดนะครับของ Zeekr นะครับว่าจะเปิดตัวเจ้า ZeekrX อย่างเป็นทางการในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับหลายๆท่านสนใจนะครับว่าเฮ้ย Zeekr เนี่ยเปิดตัวในวันที่ 11 กรกฎาคมเนี่ยพร้อมเปิดราคาหรือเปล่าใช่ครับ Zeekr X จะเปิดตัวพร้อมเปิดราคาอย่างเป็นทางการเลยนะว่าเขาจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็จะมีออปชันอะไรบ้างเท่าที่เราทราบนะครับในความเป็น Zeekr X นะครับหลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Zeekr เนี่ยเป็นแบรนด์รถไฟฟ้า 100% นะครับของจีนนะอยู่ในเครือของ Geely เขาวางตัวเองไว้ว่าเป็นพรีเมียมแบรนด์นะเป็นรถจีนที่มีความเป็นพรีเมียมแบรนด์ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ผมได้พูดคุยกับผู้บริหารของ Zeekr Thailand นะครับเขายืนยันว่าเขาจะไม่เล่นในเรื่องของสงครามราคาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่วันนี้นะครับ BYD จะถล่มราคาไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ Neta V ถล่มราคาไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้เนี่ย Zeekr บอกว่าเขาจะไม่ขอเข้าไปเล่นในตรงนี้ไม่ว่า Atto 3 จะถล่มราคาไปอยู่ที่เท่าไหร่ในอนาคตหรือจะไม่ลดราคาอะไรลงไป Zeekr ก็ขอยืนราคาที่ตั้งวันที่ 11 กรกฎาคมที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยไว้เหมือนเดิม เขาจะไม่เล่นสงครามราคาเขาบอกว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าแบรนด์พรีเมียมและไม่มีนโยบายการตัดราคาแต่อย่างใดน่าสนใจน่าสนใจนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่นี่คือนโยบายของ Zeekr Thailand เนี่ยจะแข็งแรงได้มากน้อยแค่ไหนกับสถานการณ์การแข่งขันในตลาดรถยนต์บ้านเราในวันนี้ต้องบอกว่าดูเดือดมากๆนะครับ ZeekrX เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในโลกนะครับเมื่อเดือนเมษายนเมื่อปี 23 นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% ใช้พื้นฐาน SEA Modular Platform นะครับก็เช่นเดียวกับรถในเครืออย่าง Volvo EX30 นะครับเพราะว่า Zeekr เนี่ยอยู่ใน Geely Holding Group ซึ่ง Geely เนี่ยเขามีแบรนด์ในมือเนี่ยมากมายนะครับ Geely นี่เป็นค่ายจีนที่ใหญ่มากๆนะมี Geely มี Volvo มี Lotus มี Lynk & Co แล้วก็ Zeekr อยู่ในมือของเขาอยู่ในเครือข่ายของเขานะครับดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวไกลมากๆและ Zeekr แน่นอนครับเขาเข้ามาเนี่ยเขาอยู่ในเครือของ Volvo แต่ ก็ไม่ฮั้วกับ Volvo นะ ก็ยังบอกว่าอยากจะตั้งยอดขายเอาไว้ที่เดือนละ 500 คันโอ้โห เดือนละ 500 คันนี่ถือว่ามหาศาลอย่างมากนะครับในสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากนะถ้า 500 คันในปีนี้ก็มีโอ้โห 3,000 คันนะโอ้โหเยอะเยอะ 3,000 คันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับรถในกลุ่มนี้และในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้แต่ก็น่าสนใจครับว่าทำไมเขาถึงกล้าขนาดนั้นเพราะ ZeekrX เนี่ย มิติตัวถังเนี่ยมันใหญ่กว่า EX30 Volvo EX30 อยู่นิดเดียวเองนะครับแต่มันใหญ่กว่าความยาว 4,432 มิลลิเมตรความกว้าง 1,836 มิลลิเมตรความสูง 1,566 มิลลิเมตรฐานล้อ wheelbase เนี่ย 2,750 มิลลิเมตร ground clearance เนี่ยสูงจากพื้นถนนมา 165 มิลลิเมตรก็ถือว่าโอเคนะใหญ่กว่า Volvo EX30 แล้วขุมพลังของเขาล่ะ ในเรื่องของพละกำลังของเขาล่ะเป็นอย่างไรเท่าที่ Autolife Thailand ทราบมานะครับเดี๋ยว ZeekrX เนี่ยจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกัน 2 trim นะครับรุ่นย่อยแรกเนี่ยจะเรียกว่า Standard นะครับรุ่น Standard RWD หรือว่าเป็น Standard ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า Flagship นะครับไม่ได้ใช้ชื่อ Performance เหมือนในต่างประเทศนะครับเพราะว่าพละกำลังเนี่ยต่างกันมอเตอร์ไฟฟ้าต่างกันนะครับโดยรุ่น Standard นะครับจะใช้มอเตอร์ 1 ตัวนะครับมีพละกำลังแรงม้า 272 แรงม้า 343 นิวตันเมตรแบตเตอรี่นะครับใช้ลิเธียมไอออนนะครับ NMC นะขนาด 69 กิโลวัตต์อาวนะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับอัตราเร่ง0ถึง100นะครับในรุ่น Standard นะครับอยู่ที่ 5.6 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งไกล 445 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP มาตรฐานนี้ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับการใช้งานจริง ส่วนรุ่น Flagship All Wheel Drive รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่โหถล่มทลายครับตัวนี้ พละกำลัง 428 แรงม้า 542 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็น NMC ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ ขนาด 69 กิโลวัตต์อาวนะ ขับเคลื่อน 4 ล้ออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 เร็วขึ้นมาครับ อยู่ที่ 3.8 วินาที top speed ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไกลน้อยลงมาหน่อยนะครับ เหลือ 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP การชาร์จนะครับ หัวชาร์จเป็นแบบ Type 2 นะครับ กระแสสลับ AC เนี่ย 22 กิโลวัตต์ ถ้า DC Fast Charge 134 กิโลวัตต์ โอ้ย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย 134 กิโลวัตต์ก็ถือว่าเร็วนะครับ Standard 272 แรงม้า ถ้าเป็น Flagship All Wheel Drive 428 แรงม้า โหท่านผู้ชมคิดว่าราคาจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าที่เราทราบนะ ราคาค่าตัวนะ เร้าใจนะ เร้าใจนะ ในรุ่น Standard เนี่ย ราคาไม่เกิน1ล้าน2แสนบาท หรือว่า 1.19 ล้านบาทเนี่ยเรามีเห็นแน่ในรุ่น Standard RWD นะ หรือว่าขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ถ้าเป็นรุ่น Flagship ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ1ล้าน3แสน1ล้าน35ประมาณเนี้ยนะครับ ไม่เกินล้าน35เท่าที่เราสืบทราบมานะครับ แล้วก็ราคานี้เนี่ยจะไม่แถม wall box นะครับ ถ้าลูกค้าจะ wall box ของ Zeekr ต้องจ่ายเพิ่มอีก 20,000 บาท ถ้าอย่างนั้นรวมๆไปแล้วก็ราคาล้าน21ล้าน37อะไรประมาณแบบนี้ ถามว่าแพงหรือเปล่าก็สู้ได้นะ แต่ก็แอบแรงไปหน่อยนะในราคา1ล้านล้าน2นะ ตัวเริ่มต้นล้าน2ตัวท็อปล้าน35นะ ถ้าซื้อตัว wall box ด้วยก็เป็นล้าน37 119 ก็เป็น 122 เอาเรื่องเหมือนกัน ในราคาค่าตัวแบบนี้ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ แต่ด้วยความเป็น Zeekr ครับท่านผู้ชมครับ ดีไซน์วัสดุภายในออปชันที่ได้มาเนี่ยดูจากที่เราพาท่านผู้ชมไปลองขับที่สปปลาวได้ ฟังก์ชันนั้นมานะครับ แต่ฟังก์ชันที่จะไม่มาในบ้านเราก็คือ ฟังก์ชันจอที่เลื่อนได้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยฟังก์ชันนั้นไม่มานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพวก Face Detect ต่างๆ พวกอ่านใบหน้าต่างๆ ฟังก์ชันนั้นไม่มานะครับ นอกนั้นมาหมด อย่างจอขนาดจอด้านหน้านะครับขนาด 8.8 นิ้วนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วมา จอกลางนะครับที่เลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้ตัดฟังก์ชันนั้นไป แต่ขนาดไซส์เนี่ยอยู่ที่ 14.6 นิ้ว อันนั้นยังใช่อยู่ ก็ถือว่าให้มาครบนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยมาครบนะครับ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งเซ็นเซอร์รอบคัน พวกแอร์แบ็กรอบคันนี้นี่มาครบไม่ได้มีการตัดออกเฉพาะฟังก์ชันจอเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนั้นเท่าที่เราทราบมานะราคานี้ถามว่าต่ำหรือเปล่าก็ไม่ต่ำแต่ก็ไม่สูงมากเพราะว่า Volvo EX30 ถ้าตัวเริ่มต้นเปิดตัวมาก็1.5 ล้านละยังสูงกว่าตัวท็อปของเจ้าตัว Zeekr X ในตัว Flagship ในตัว 2 มอเตอร์คู่นะครับมอเตอร์เดี่ยวของ Volvo EX30 เนี่ย1.5 ล้านแต่มอเตอร์คู่ของ Zeekr X เนี่ย1.359 ล้าน ท่านผู้ชมคิดว่าสู้ได้เปล่าล่ะเพราะว่าออปชั่นฟังก์ชันก็ใกล้เคียงกันหมดนะครับดีไซน์โหอย่างกระจกมองข้างเนี่ยตัวเดียวกันเลยเหมือนกับเจ้า EX30 เลยออกมาจากโรงงานเดียวกันเลยให้ feeling คล้ายๆกับ Volvo เลยนะครับและที่เท่าที่เราได้ลองขับนะครับท่านผู้ชมครับก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะตัวที่สปป.ลาวนะครับและเดี๋ยวผมจะได้ลองขับเจ้าตัว ZeekrX เนี่ยในอีกไม่นานนี้นะครับก็จะนำมาเล่าให้แฟนๆได้รับทราบแล้วล่ะว่าเป็นอย่างไรเพราะเขาจะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยได้ประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคมน่าจะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าได้แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ย Zeekr นี่ก็มีตัวแทนจำหน่ายทั้งหมด4รายด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับได้จากกลุ่ม Galaxy X นะครับ Metro Group Primus Prestige แล้วก็ C Mobility Plus ซึ่ง Galaxy นี่ก็กลุ่มใหญ่นะ Galaxy X นี่ก็กลุ่มใหญ่มากๆนะครับเป็น dealer กลุ่มใหญ่มากๆ Metro Group ก็ใหญ่ Primus Prestige นี่ก็กลุ่ม TOA ก็ใหญ่ C Mobility ก็กลุ่มของ Millennium Auto โอ้โหคือ dealer ทั้ง4เจ้าเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าแข็งแข็งทุกเจ้าปังปังทุกตัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ไว้ใจได้ในเรื่องของศูนย์บริการในเรื่องของ dealer ที่เขาแต่งตั้งมา รวมถึงในส่วนของ Zeekr 009 นะครับก็มีแผนที่จะเปิดตัวประมาณสิงหากันยาเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยพร้อมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมราคาอย่างเป็นทางการก็ประมาณสิงหากันยานี้และกำลังศึกษาการทำตลาดของเจ้า Zeekr 007 นะ Zeekr 007 ที่เราไปขับที่สปป.ลาวรุ่นล่าสุดเลยคลิปล่าสุดที่เราลงให้แฟนๆได้รับทราบเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ผมไปขับเนี่ยผมได้คุยกับทางผู้บริหารของ Zeekr นะครับทางผู้บริหาร Zeekr บอกว่ายังไม่มีแผนที่จะผลิตพวงมาลัยขวานะครับยังเป็นพวงมาลัยซ้ายแต่เพียงอย่างเดียวแต่ในวันนี้อัปเดตล่าสุดเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ทาง Zeekr เนี่ย จะพิจารณาผลิตพวงมาลัยขวาสำหรับเจ้า 007 โหถ้าผลิต 007 พวงมาลัยขวานี่น่ากลัวนะขับดีกว่าเจ้า Aura นะครับ Aura 07 ขับดีกว่า BYD Seal ในราคาก็ใกล้เคียงกันแหละในราคาก็มา1.5 ล้านประมาณอย่างนั้น โหผมว่าน่ากลัวถ้าตัว Zeekr 007 ผลิตพวงมาลัยขวานะครับและแนวโน้มเป็นไปได้สูงด้วยว่าจะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราประมาณกลางปีหน้าทาง Zeekr บอกว่ารถรุ่นไหนที่มี ศักยภาพหรือว่ามี opportunity มีโอกาสในการทำตลาดในบ้านเราเขาพร้อมที่จะพัฒนาลายผลิตที่เป็นพวงมาลัยขวา แล้วทำให้บ้านเราและทำให้ออสเตรเลียและทำให้ตลาดพวงมาลัยขวาทันที ซึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ผมได้คุยกับผู้บริหารของ Zeekr ที่ประเทศจีนนะครับ ผมเคยถามเขาว่า ในเรื่องของโควต้าในเรื่องของจำนวนการผลิตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยสำหรับประเทศไทยมีการวางโควต้าไหมก็บอกว่ามันเป็นคำถามที่เก่าแล้วสำหรับในเรื่องของโควต้าเพราะว่าในวันนี้ ถ้าตลาดมีความต้องการตลาดไหนมีความต้องการเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกำลังการผลิต ปรับเปลี่ยนคำสั่ง ในการผลิตได้เลย เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็น automatic ไปหมดแล้วมันเป็น robot หมดแล้ว สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนพวงมาลัยซ้ายมาเป็นพวงมาลัยขวา ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนในอดีตอีกต่อไป และโรงงานนะครับโรงงานที่ประเทศจีน โรงงานของ Zeekr ประเทศจีนก็ถือว่าเป็นโรงงานอัจฉริยะ ซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนลายการผลิตจากซ้ายมาเป็นขวาได้ ไม่ยากเย็นนัก ถ้ามันมี opportunity ถ้ามันมีโอกาส เขาสามารถที่จะทำได้เลยหูย จุดนี้น่ากลัวนะ จุดนี้น่ากลัวนะ ก็ในวันนี้ Zeekr ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่า บุกตลาดบ้านเราอย่างเป็นทางการและยืนยันว่าเป็นพรีเมียมแบรนด์ ไม่เน้นการแข่งตัดราคา ไม่เน้นการขายที่ลดราคาหนักๆลงไปแต่อย่างใด แต่จะเน้นในเรื่องของบริการหลังการขาย ในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของ option ในเรื่องของความคุ้มค่าของแบรนด์ ความคุ้มค่าของ Product ในวันนี้นะครับ เขาต้องการที่จะสร้างความแตกต่างว่าเขาไม่ใช่รถจีนที่ เหมือนกันทั่วๆไป น่าสนใจนะ กล้าที่จะเซตตัวเองออกมาแบบนั้น ก็ต้องมารอดูกันครับว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่ดูจาก Product แล้ว Product เขาได้เปรียบ Product เขาค่อนข้างที่จะหวือหวาหน่อย Product เขาค่อนข้างที่จะดูแล้ว มันมีความเป็นพรีเมียมในตัวของมันเองอยู่นะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่การบริการหลังการขาย สุดท้ายอยู่ที่คนละ ว่าจะทำให้ Product ตัวนั้นน่ะให้ทำให้แบรนด์ Zeekr นั้นน่ะมีความเป็นพรีเมียมได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่า ตรงจุดนี้ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตรงจุดนี้ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เหมือนกันว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ แต่เท่าที่ผมได้พูดคุยทั้งผู้บริหารที่เป็นระดับประเทศไทย ผู้บริหารระดับประเทศจีนนะครับ ผู้บริหารระดับสูงที่ประเทศจีนแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาต้องการที่จะ สร้าง ความเป็น Zeekr ที่เป็นพรีเมียมแบรนด์ในประเทศไทยให้ได้นะครับแล้วก็ มองข้ามแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์ไปเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงจุดนี้วัดใจวัดใจนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เพราะ 009 มาก็ high-end ใช้ได้นะครับ เจ้าตัว รถตู้ MPV ไฟฟ้าของเขาก็ดูไม่ได้ขี้เหร่เลย ก็ดูน่าสนใจมาก ๆ นะครับ ZeekrX เป็นรถธงนะครับที่จะมาบุกตลาดบ้านเราราคา 1.19 ล้านบาทในรุ่น Standard 1.359 ล้านบาทในรุ่น Flagship ก็เป็นราคาที่แข่งขันได้ เพราะมันต่ำกว่า EX30 อยู่หลายช่วงตัวอยู่เหมือนกันก็น่าสนใจแต่ จะฝ่าตลาดรถในบ้านเราไปได้มากน้อยแค่ไหนฝ่าตลาด SUV ไฟฟ้าในบ้านเราไปได้มากน้อยแค่ไหนต้องมารอดูกันต้องมาพิสูจน์กัน แล้วก็ต้องมาดูว่าความเป็นพรีเมียมแบรนด์ของ Zeekr เนี่ย พูดได้แต่สร้างอย่างเป็นรูปธรรมให้ได้หรือเปล่า ให้คนไทยได้เห็นหรือเปล่าว่าความเป็นพรีเมียมแบรนด์ของ Zeekr นั้นเป็นอย่างไร การเข้าไปสู่บริการ การได้รับบริการหลังการขาย การได้รับบริการทั้งการซื้อทั้งการขาย มีความเป็นพรีเมียมแบรนด์แตกต่างจากรายอื่นหรือเปล่า แตกต่างจากแบรนด์อื่นหรือเปล่า เรื่องตรงนั้นเนี่ยพูดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำให้เราเห็นด้วย และถ้าทำให้เห็นได้แล้ว สามารถที่จะสร้าง ให้ลูกค้ามั่นใจว่าเขาเป็นพรีเมียมแบรนด์ได้แล้ว ตรงจุดนั่นแหละที่จะทำให้ Zeekr เนี่ยก้าวได้อย่างแข็งแรงในบ้านเรา เพราะวันนี้ค่ายรถจีนเข้ามาเยอะแยะมากมาย แฟนๆเห็นอยู่แล้ว XPeng ก็เข้ามานะครับ ก็แต่งตั้งตัวแทนจำหน่าย partner 12 รายเรียบร้อยแล้วนะครับ ในความเป็น XPeng แต่ XPeng เองก็วางตัวเองเป็นพรีเมียมเหมือนกัน ต้องการที่จะสร้างตัวเองออกมาเป็นพรีเมียมอีกหนึ่งแบรนด์เหมือนกัน ความเป็น high-end ของแบรนด์รถยนต์จีนเหมือนกัน แต่ในวันนี้เรายังไม่เห็นอะไร เราเห็นแต่ข่าวการแต่งตั้ง 12 ตัวแทนจำหน่าย เรายังไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องของ Product ทราบแต่ว่ามี G6 เข้ามา เราพาท่านผู้ชมไปชม G6 รอบคันกันไปแล้ว แต่ทุกอย่างก็เงียบยาว ยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหว ยังไม่ได้เห็นอะไรออกมามากมายเนี่ย เห็นแต่ข่าวการแต่งตั้งว่าเขากำลังจะเปิด XPeng นะครับ เขากำลังจะเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการต้นแบบอัจฉริยะ XPeng แห่งแรกในไทย สาขาหัวหมากในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ ก็อีกไม่กี่วันเขาก็ต้องเปิดมา เราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการต้นแบบอัจฉริยะของ XPeng เนี่ยภายใต้คอนเซปต์ที่เขาบอกว่ารูปรสกลิ่นเสียงที่จะสะท้อนความเป็นยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะระดับพรีเมียมได้อย่างชัดเจนเนี่ยเป็นอย่างไร เร็วที่สุดความเป็นพรีเมียม Zeekr เราจะได้เห็นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ รายต่อไปคือ XPeng ดูซิว่าความเป็นพรีเมียมของ2เจ้านี้ใครจะสร้างได้พรีเมียมมากกว่ากัน พูดอย่างเดียวส่งข่าวอย่างเดียว เราไม่เห็นเราไม่ทราบ เราก็ยังไม่กล้าบอกว่า XPeng จะพรีเมียม Zeekr จะพรีเมียม เราต้องได้เห็นเราต้องได้ทราบ เราต้องได้สัมผัสในความเป็นพรีเมียมเหล่านั้น แล้วเราถึงจะมาบอกได้ครับว่า ใครคือพรีเมียมแน่ๆในตลาดรถยนต์บ้านเรา เพราะ XPeng เขาก็บอกว่า G6 เนี่ยจะส่งมอบลูกค้าในไตรมาส 3 ปีนี้เช่นเดียวกัน แต่ออปชั่นฟังก์ชันสมรรถนะของเจ้า XPeng G6 นี่ก็ไม่ขี้เรนะ เพราะสิ่งที่เขาจะเปิดก็คือ XPeng รุ่น G6 Ultra นะครับ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ 800 โวลต์นะ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ 800 โวลต์ก็คือชาร์จไฟอย่างเร็วอยู่แล้วนะครับ มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มี 2 รุ่นย่อยก็คือ Standard Range นะ ตัวนี้ขับไกล 580 กิโลเมตร 0 ถึง 106.9 วินาที รุ่น Long Range นะครับ ขับได้ไกล 755 กิโลเมตร ไม่ขี้เร ไม่ขี้เรนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 6.7 วินาที ความเร็วสูงสุดเท่ากันนะ 2 รุ่นนี้ 202 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับ Super Fast Charge นะครับ 10-80% ใช้เวลา 20 นาที ตรงจุดนี้เนี่ยข้อมูลข่าวคราวของ XPeng เนี่ยมีอยู่แค่นี้ เรายังต้องไปลองขับ เรายังต้องไปดูตัวจริงเสียงจริง หลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปชมรีวิว นั่นก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอเหมือนกัน ผมเจอ XPeng ที่ประเทศจีนเหมือนกัน แต่เรายังอยากจะเห็น XPeng ที่ไทยในรุ่น G6 ที่จะนำมาส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างไรไม่นานเกินรอเราพาท่านผู้ชมไปชมไปลองขับเจ้าตัว XPeng G6 แน่นอนแต่วันนี้เขาบอกว่าเป็นพรีเมียมได้แต่ข่าวยังไม่ทราบว่าพรีเมียมจริงหรือไม่จริงผู้บริหารเราก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการของ XPeng เช่นเดียวกัน ดังนั้นเรายังไม่รับปากว่าความเป็นพรีเมียมของ XPeng จะมาอย่างไรรอครับอีกไม่นาน autolifethailand.tv พาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์และไปเจาะลึกกับ XPeng และ Zeekr แน่นอนครับ ไปหาความเป็นพรีเมียมของเขาว่าพรีเมียมจริงหรือไม่จริงครับ และนี่คือข่าวคราวของ Zeekr ประเทศไทย ZeekrX เปิดตัว 11 กรกฎาคมนี้ใน 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ในรุ่น Standard และในรุ่น Flagship ในรุ่น Standard 1.19 ล้านบาทนะครับไม่ถึง 1.2 ล้านบาทเท่าที่เราทราบมา และในรุ่น Flagship คือรุ่นท็อปที่สุดของเขา 1,359,000 บาท เท่าที่เราสืบทราบมา ราคานี้ไม่รวม Wall Box Wall Box บวกอีก 20,000 บาท วันที่ 11 กรกฎาคมนี้ รู้กันอย่างเป็นทางการว่าเป็นอย่างที่เราทราบหรือเปล่ารวมถึง XPeng G6 ด้วยว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตครับ แต่ทั้งสองเจ้านี้ทั้งสองแบรนด์นี้บอกตัวเองว่าเขาคือแบรนด์พรีเมียมรอและพิสูจน์ครับว่าพรีเมียมจริงหรือไม่จริงครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ ยังมีข่าวคราวอีกหลายแบรนด์ของจีนอีกหลายแบรนด์ของค่ายรถญี่ปุ่น เตรียมมาเล่าให้แฟนได้รับทราบครับ ไม่นานเกินรอครับ มาเจอกันในการเล่าข่าวของ autolifethailand.tv ครับ หรืออาจจะเป็นการไลฟ์สดก็ได้คอยติดตามชมครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ